โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็พบผมพี่กันอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าวันนี้นะครับผมมาอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นช่องที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับที่ว่า TA J Official นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมา reaction ตามปกคลิปกันเลยนะครับชื่อว่าเพลง ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรใช่แล้วครับผมบ่าวกรรมกรนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมฟังไว้แล้วแหละเออนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนโอเคไปฟังกันเลย อีนี่ไงมา
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของงานมันบั่นทอน
โคตรเท่
ทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอ
ดีนะ
ฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา คบกันด้วยใจยังไงมันก็นานก็คงมาจะไปเจ้าคนลือละบันวานเวลาทบไปเจ้าก็พร้อมที่จะปิดเวลาต่อจากนี้ไอ้ก็คงบ่มีสิทธิ์ตัวไอ้คนนี้มันก็คงได้แต่คิดคิดว่าเจ้าฝันละเมออยู่ทุกวันและยังนั่งคอยเบิกพระจันทร์เอ
ก็ถ่ายแบบ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยนะผมว่า เพราะว่าภาพมันแบบโทรศัพท์มือถือ
ไอ้แนมเห็นเจ้าในอวกาศก็ย้อนคิดฮอดขนาดสีห้องหัวใจไอ้นี่สิขาดก็เพอเจ้านั้นต้องจากทุกเรื่องราวไอ้ยังจำทุกถ้อยคำและวาจาทุกคำคืนภาวนา
อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้าน มีงานมีการเป็นกรรมกรอีหลาคนงามบ่อ่อนซ้อนเหลือใจแท้น้ออีนางเอ๋ยในต้นเจ้าของที่เกิดมาจนชีวิตบ่ดีส่ำหน้าตาให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนกระจอกบ่มีปัญญาตัวอ้ายมันจนบ่มีสตังค์ถ้ามีแค่ใจมันคงบ่พอคงสู้บ่ไหวก็ตามใจนางก็อ้ายบ่รวยแถมอ้ายบ่หล่อให้เฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมองอ้ายคนบ้านนอกบ่มีปัญญาแค่ผู้รับเหมาคนธรรมดาคงบ่มีทางได้คู่กันอ้ายบ่มีเงินทองเหมือนผู้บ่าวที่ผูกไทแต่อ้ายหาจริงอยากให้เจ้าลองเปิดใจถึงแม้ว่าอ้ายมันสิจนต้นทุนชีวิตบ่ได้ดีอยากให้เจ้ามองทางนี้ยังมีผู้บ่าว
โคตรเท่ คือแบบ เท่อะ เฮ้ยเขาแรปดีอ่ะ โอเค
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิต
กรรมกร
ถ่ายรูปเลย
ของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงแรงบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
โอ้โห โคตรบ่าวกรรมกร โอเคเลย นี่
โอ้ละนางเจ้าคือสิฮับบ่ได้ดอกเพราะอ้ายบ่ว่างที่มาตอบแชตน้องแม่บางอ่อนเฮ็ดงานบ่ได้หลับบ่ได้นอนก็ญ้อนว่าอ้ายนั้นเป็นกรรมกรชีวิตจริงอ้ายบ่แม่นในละครถ้าจะเลือกคนรู้อ้ายก็คงต้องยอมโอ้ขอได้บ่ขอให้เจ้านั้นกลับมาตอนนั้นเราคบกันมันคงจะจะบ่มีความหมายใดๆเจ้าที่มันไว้แค่เสียใจเจ้าคงจะลืมมันไป
สวัสดีกันเถอะ
เจ้าเอามันมาปะวา
อ้ายมันคนขายแฮงทำงานเป็นประจำทุก
นี่มาอีกคนแล้ว และกระตุก
ทุกวันก็มีแต่งานแต่ใจก็มีเพียงนางมีเพียงนางอยู่ภายในในหัวใจหนึ่งคำว่าฮักที่อ้ายได้เก็บไว้คำเพียงหนึ่งคำบอกกล้าที่จะบอกไปติดที่อ้ายมันจนอ้ายบ่มีดอกทองอยู่ข้างกายอ้ายมีเพียงเจ้าอยู่ข้างใจมีเพียงความฮักที่จริงใจอยากให้น้องนางได้เก็บไว้จากหัวใจดวงนี้อยากจะบอกอ้ายคนนี้ฮักเจ้ามาตลอดถึงอ้ายบ่มีสิทธิ์กอดแต่ใจอยากบอกว่าฮักเจ้าได้ละเอ้ย
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอน
คือแบบ
ทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกันความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอยฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงแรงบ่สน
คือแบบตัดต่อง่ายมากเลยอะ ดูจากภาพ ไม่ใช่โทรศัพท์ถ่าย ได้มาก บอสน
อ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา
อ่าฮะ
คิดฮอดว่าแรกที่อ้ายนั้นได้เจอ
นี่
ยังคงละเมอทุกคืนวันแต่มันก็คงได้เจอกันในฝัน
โอ้ ภาพสวยอยู่นะแล้วพอ
This is the first of the month อ้ายคิดฮอดเจ้าในยามที่จะนอนและเขียนเป็นเพลงและบทกลอนเอาทุกๆคำที่เจ้านั้นตัดตอนเสื้อใจให้ได้และงามงอน
โทรศัพท์ถ่ายมันก็ภาพสวย อ่าเปิดอีกรอบนะฮะ อืม โอเคเลยนะครับผมเป็นเพลงโอเคนะครับทุกคนก็หลังจากที่ผมได้ฟังเพลงบ่าวกรรมกรไปเนี่ยความรู้สึกของผมนะคือมันทำให้ผมคิดถึงบ้านนะครับ คือมันแบบ คือมันโอเคเลยนะมันทำให้ผมคิดถึงแบบ เออบ้านเกิดของผมนะครับก็คือคนอีสานเหมือนกันแหละครับผมผมผมก็คนอีสานเหมือนกันเนาะก็ ก็คือทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนที่อยู่ทุ่งนาตอนที่แบบ เออนั่นแหละคือผมก็เคยอยู่อยู่ตรงนั้นมาก่อนนะครับก็ก็เลยรู้นะครับ ก็ถามว่าเพลงนี้เป็นยังไงเหรอความรู้สึกผมรู้สึกว่าแบบ มันเป็นแบบความรู้สึกมันมันมันพูดไม่ถูกอะผมผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอะความรู้สึกมันแบบมันตื้นตันอะเพราะว่า เพราะว่า คนคนเรามันทำงานมันอาชีพมันไม่เหมือนกันอะนะครับก็คืออาชีพเรากับอาชีพ ใครเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเพลงที่ค่อนข้างเกี่ยวกับ ชีวิตนะครับประจำวันชีวิตเอ่อการทำงาน ทุกอย่างนะครับก็นั่นแหละก็ไปฟังกันได้นะครับเพลงนี้ก็ถือว่า เยี่ยมเยี่ยมยอดนะครับผมก็ กี่ล้านวิวแล้วนะ ผมก็ลืมดูเหมือนกัน โอ้สิบแปดล้านวิวแล้วนะคนนะ ก็คือไม่ธรรมดาแล้วนะครับ คือถือว่าแบบสิบแปดล้านวิวแล้วก็คือสุดยอดแล้วนะฮะ โอเคนะครับทุกคนก็ใครอยากฟังเพลงนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ description ไว้ได้ใต้คลิปได้ล่างด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับ ก็แต่ก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะสิบแปดล้านเนี่ยโอ้โห <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับ โอเคนะทุกคนไปแล้วครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงของใครนะครับผมเจอกัน บ๊ายบาย